บทเรียนราคาหลายแสนจากการไม่เตรียมความพร้อมเรื่องภาษี โดนภาษีย้อนหลัง สี่ ล้านขายของโดนภาษีย้อนหลัง สิบสอง ล้าน รายนี้ สิบสาม ล้าน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาหาคำตอบกันค่ะ ไม่ว่าใครก็ตามที่มีรายได้เข้ากระเป๋า ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะ คุณต้องทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาในเรื่องของภาษี เพราะไม่เช่นนั้นแล้วข่าวต่อไปอาจเป็นคุณ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างหนึ่งอาชีพนะคะ ที่เข้าง่ายแสนง่ายนั่นก็คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นั่นเองค่ะ ช่องทางที่ปักตะกร้าแป๊บเดียวก็สามารถขายของได้แล้ว แต่สรรพากรเขาไม่เล่นกับเราด้วยนะคะ เขาเอาจริง ในที่นี้นะคะเราขอพูดถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ได้ยื่นจดทะเบียนเป็นบริษัทนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย
โดยภาษีที่คนขายออนไลน์ต้องยื่นมี สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ภาษีบุคคลธรรมดา ภงดเก้าสิบ และภาษีกลางปี ภงดเก้าสิบสี่ ค่ะ โดยภงดทั้งสองแบบที่ได้พูดไปนั้น จะจัดรายได้จากการขายของออนไลน์ เป็นรายได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด และสามารถหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภงดเก้าสิบสี่ เป็นการสรุปรายได้ทั้งหมดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนของปีนั้น ซึ่งภาษีกลางปีตัวนี้เนี่ย จะทำให้คุณจ่ายภาษีที่ถูกลง ถ้าหากคุณไม่ยื่นภาษีกลางปี แล้วรอรายได้ไปรวมกับภงดเก้าสิบ แล้วแล้วก็ คุณอาจจะต้องจ่ายภาษีแพงขึ้นนั่นเองค่ะ โดยการคิดภาษีอย่างง่าย คือการที่เรานำเงินได้ไปหักค่าใช้จ่าย ไปหักค่าลดหย่อน แล้วนำเงินได้สุทธิไปเทียบกับตารางภาษี ว่าคุณต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ เราเอาตัวอย่างค่าลดหย่อนมาให้ดูด้วยนะคะ เมื่อได้เงินได้สุทธิมาแล้ว เราจะคำนวณภาษีตามขั้นบันได ตามตารางนี้ เพื่อคำนวณหาว่าเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่นั่นเองค่ะ แล้วเราต้องยื่นภาษีเมื่อไหร่ ตามที่เราขึ้นให้ด้านบนนะคะ
รู้แบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมไปทำให้เรื่องของภาษีเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ ถ้ารู้กันแล้วเนี่ยก็แชร์คลิปนี้กันเลยค่ะ